ชีวิตคนเราเกิดมา ย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลง คงไม่มีใครที่จะแข็งแรง อยู่ได้ทุกเวลา หากว่าคุณคือหนึ่งคน ที่จำเป็นจะต้องใช้ยา สอบถามที่เราดีกว่า แล้วคุณจะปลอดภัย แน่นอนว่าทุกคนคงต้องการ อยู่บนโลกไปนานแสนนาน การใช้ยาคือสิ่งสำคัญ มาหาเราได้ทุกวัน มาถามเราได้ทุกวัน ให้เราได้เดินไปด้วยกัน อยากรู้เรื่องยา ถามหาเภสัชกร
โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ได้แอสไซน์งานนะครับ วิชาการให้กับ น้องๆได้ไปค้นคว้าหาข้อมูลดูเนาะเรื่องเกี่ยวกับทางการแพทย์ที่น่าสนใจเนาะเราใช้ชื่อธีมว่าเป็น Alternative Medical นะครับ การดูแพทย์ทางเลือกเท่าไหร่แหละนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจเนาะน้องๆก็ได้ไปค้นคว้าหาข้อมูลมา เล่าสู่กันฟังนะครับ ในช่วงนี้เนาะก็เดี๋ยวเชิญน้องๆเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็พี่ๆท่านใดมีคำถามเนาะสามารถพูดคุย แล้วก็พิมพ์เข้ามาใต้คอมเมนต์ของ คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวน้องๆจะได้ไปหาข้อมูลมา ช่วยให้คำตอบที่ชัดเจนมากขึ้น อ่ะเชิญแนะนำตัวสักหน่อยคนที่จะนำเสนอนะครับ แล้วเดี๋ยวจะได้เล่าให้ทุกๆท่านฟัง
ครับ สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลสุพรรณนอกนะครับ เป็นนิสิตเภสัชศาสตร์ชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยพะเยานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ คือผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับ Alternative Medicine ซึ่งเป็นการแพทย์ทางเลือกนะครับ การแพทย์ทางเลือกเนี่ยจะมีทั้งการที่สามารถใช้ทดแทนการแพทย์แผนปัจจุบันได้ และเป็นการแพทย์ที่เสริมกับแผนปัจจุบัน ซึ่งวันนี้สิ่งที่นำเสนอก็คือกัญชานะครับ กัญชานะครับAlternative Medicine นี่ครับ มีประเด็นหลักๆให้พิจารณาอยู่ทั้งหมด 4 ประเด็นนะครับ คือ 1 นะครับ ข้อมูลพืชและกฎหมาย 2 ความน่าเชื่อถือ 3 ประสิทธิภาพ 4 ความปลอดภัยนะครับ ซึ่งเป็นปัจจัยหลักๆที่ ใช้ในการเลือกใช้ Alternative Medicine นั้นๆนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นข้อมูลพืชนะครับ ซึ่งข้อมูลพืชนะครับ กัญชานะครับจะอยู่ในอาณาจักรพืชFamily Cannabidaceae นะครับ Genus Cannabis Species Cannabis sativa นะครับ ซึ่งกัญชาเนี่ยจะมีสารที่ออกฤทธิ์หลักๆ คือแคนนาบินอยด์ซึ่งแคนนาบินอยด์เนี่ยจะประกอบด้วยสารย่อยๆต่างๆ มากมาย โดยแต่เป็นสารหลักๆ ที่เขาใช้ในการศึกษาอยู่ 2 สารนั่นก็คือ เตตราไฮโดรแคนนาบินอลนะครับหรือ THC ซึ่ง THC เนี่ยนำมาประยุกต์ใช้คือ สามารถใช้ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทได้ทำให้มีฤทธิ์ผ่อนคลาย นอนหลับ แล้วก็ลดอาการคลื่นไส้อาเจียนกระตุ้นการอยากอาหารได้ครับ ส่วนแคนนาบิไดออลนะครับหรือ CBD มีฤทธิ์ในการช่วยลดการอักเสบ ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์เนื้องอกได้บ้างครับ ในเมื่อเรารู้เกี่ยวกับพืชไปแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นกฎหมายในประเทศไทย ซึ่งมีกฎหมายใดๆบ้าง ตามนี้เลยครับ1นะครับ ประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องระบุชื่อยาเสพติดให้โทษประเภทที่5นะครับ ระบุไว้ว่า กัญชานะครับ หรือพืชตระกูลในแคนนาบิสเนี่ย ยังจัดเป็นยาเป็นสารเสพติดให้โทษประเภทที่5อยู่ ยกเว้นนะครับ วัตถุที่ ต่อไปนี้นะครับ ที่ได้รับเฉพาะให้ผลิตภายในประเทศ และไม่จัดเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่5นะครับ โดยส่วนของกัญชาคือได้แก่1นะครับ เปลือกลำต้นเส้นใยกิ่งก้านและรากครับ2นะครับ ใบซึ่งไม่มี ดอกหรือช่อดอกติดมาด้วยนะครับ3นะครับ สารสกัดที่มีแคนนาบิไดออลนะครับและเตตราไฮโดรแคนนาบินอลนะครับไม่เกินร้อยละ 0.2 โดยน้ำหนักนะครับ4นะครับกากหรือเศษที่เหลือจากการสกัดกัญชา ต้องมีสารเตตราไฮโดรแคนนาบินอลไม่เกินร้อยละ 0.2 โดยน้ำหนักนะครับ ซึ่งจากการประกาศข้างต้นนะครับบางคนสามารถนำไปเป็นอาหารได้หรือเปล่า อย่างนี้ก็จะมีการกำหนดอยู่ที่ว่าประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่ 424 พุทธศักราช 2564 นะครับ เรื่องกำหนดอาหารที่ห้ามผลิตนะครับ คือ Cannabis sativa หรือพืชในกัญชาเนี่ยครับ โดยทั้งต้นเนี่ยยังไม่สามารถนำไปเป็นอาหารได้ แต่นะครับยังมีบ่งบอกได้ว่าเฉพาะที่ได้รับอนุญาตให้ผลิตภายในประเทศ เท่านั้นนะครับ มีคุณภาพหรือมาตรฐานเป็นไปตามที่ประกาศกระทรวงสาธารณสุขกำหนด อย่างเช่นนะครับ เปลือกลำต้นใบสารสกัดแคนนาบิไดออลที่ได้กล่าวไปข้างต้นแล้วนะครับ อ้าวแล้วทุกคนอย่างเงี้ยสามารถนำเอาต้นมาจากไหน สามารถปลูกได้ไหมก็จะมีข้อสงสัยแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับจะเป็นพระราชบัญญัติที่เอามารองรับก็คือพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษฉบับที่7นะครับพุทธศักราช 2562 ซึ่งระบุไว้ว่านะครับคนที่จะสามารถขออนุญาตปลูกได้เนี่ยจะมี1นะครับหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่ศึกษาวิจัย การเรียนการสอนเกี่ยวกับการแพทย์เภสัชศาสตร์ต่างๆนะครับ2นะครับผู้ มีใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมนะครับ3นะครับสถาบันอุดมศึกษา ที่ศึกษาเกี่ยวกับการเรียนการสอนการแพทย์และเภสัชศาสตร์นะครับ4นะครับผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ที่รวมกันเป็นกลุ่มวิสาหกิจและมีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนนะครับ5นะครับผู้ประกอบการขนส่งสาธารณะระหว่างประเทศนะครับ โดยนะครับจะต้องมีการที่เราจะไปขออนุญาตได้นะครับ จะต้องมีสัญชาติไทย มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย จากนั้นนะครับจะเตรียมสถานที่เพาะปลูกให้มีเลขที่จดแจ้งเลขที่ทะเบียนชัดเจนนะครับไม่ใช่เลขที่จดแจ้งครับเลขที่ชัดเจนว่าอยู่ที่ไหนเนื้อที่เท่าไหร่อย่างนี้นะครับ และจากนั้นนะครับยื่นคำขอตามกำหนดกระทรวงตามกำหนดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ จากนั้นเลขาธิการจะเป็นผู้ที่พิจารณาให้การปลูกหรือไม่ปลูกนั่นเองครับ ต่อไปนะครับความน่าเชื่อถือ ซึ่งกัญชานี่นะครับมีใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว ในภาพเขียนวัดพระแก้วนะครับ จะมีการใช้กัญชาตั้งแต่ชาวบ้านไปจนถึงการใช้ของหนุมานเลยนะครับ ว่าเขาใช้กันยังไง ซึ่งในส่วนนี้นะครับจะเกิดขึ้นในรัชกาลที่6นะครับ ภาพเขียนเหล่านี้นะครับ และจากนั้นนะครับ อันนี้เป็นการใช้แบบโบราณนะครับ ต่อไปเป็นการใช้แบบปัจจุบัน เราจะน่าเชื่อถือจากปัจจุบันได้ยังไง ซึ่งก็มีมาตรฐานมารองรับนั่นก็คือมาตรฐาน GMP นะครับ ซึ่งมาตรฐาน GMP เนี่ยจะเป็นมาตรฐานในการที่จะผลิตยาให้มีคุณภาพนะครับ โดยหลักเกณฑ์นะครับ GMP ควรเริ่มต้นตั้งแต่การเพาะปลูกเลยนะครับ ว่าปลูกอย่างไรทำยังไง แล้วก็ผลิต รวมทั้งการผลิตและกระบวนการทดสอบทั้งหมดจะต้องเป็นไปตามมาตรฐาน และมีการบันทึกข้อมูลอย่างชัดเจนที่สุดนะครับ มีทั้งบุคลากรสถานที่วัตถุดิบเป็นไปตามมาตรฐานสูงสุดนะครับ เพื่อที่จะได้ใช้จ่ายและใช้ยาได้อย่างปลอดภัยนะครับ พอมีการควบคุมคุณภาพเสร็จแล้ว ต่อไปจะเป็นการตรวจทางห้องปฏิบัติการ กัญชาเนี่ยเราสามารถตรวจห้องปฏิบัติการอะไรได้บ้างเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานนะครับ ก็คือ1นะครับ การตรวจสอบเอกลักษณ์ของกัญชา อาจจะเป็นการตรวจสอบออร์แกโนเลปติก การตรวจสอบรูปแบบผลึกนะครับ2นะครับ การตรวจสอบเอกลักษณ์ของสารออกฤทธิ์เช่น THC และ CBD นะครับ และ3นะครับ การตรวจสอบจุลินทรีย์เช่น Escherichia coli หรือ E. coli นะครับ ไม่ควรมีปนเปื้อนเลย ก็4นะครับ การตรวจสอบยาฆ่าแมลง ซึ่งยาฆ่าแมลงทุกชนิดเนี่ยไม่อนุญาตให้ใช้ในกัญชานะครับ และ5นะครับ การตรวจสอบโลหะหนัก เช่นแคดเมียม ตะกั่ว6นะครับ การตรวจสอบสารแปลกปลอม เช่น ดินฝุ่นและสิ่งแปลกปลอม และ7นะครับ การตรวจสอบปริมาณน้ำหรือความชื้นนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ เป็นด้านประสิทธิภาพ ด้านประสิทธิภาพนะครับ และในประเทศไทยเนี่ยก็มีการใช้ กัญชาเป็นส่วนผสมในตำรับยาแผนโบราณต่างๆนะครับ เช่น ยาสุกไสยาส ยาอภัยสาลี แล้วก็ยาน้ำมันสนั่นไตรภพนะครับ ต่อไปเป็นฤทธิ์ทางเภสัชวิทยานะครับ ซึ่งฤทธิ์ของทางเภสัชวิทยานี่จะเกิดจากแคนนาบินอยด์คือ THC และ CBD หรือสารต่างๆนะครับ ที่จับกับตัวรับ CB1 ส่วนใหญ่พบได้ในสมองและระบบประสาทนะครับ และยังสามารถพบ CB1 เนี่ยได้ในเนื้อเยื่อต่างๆด้วย เช่น ปอด ตับ และไตนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการจับกับ CB2 ส่วนใหญ่พบได้ในเซลล์บางชนิดนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือระบบภูมิคุ้มกันจะพบ CB2 ได้มากนะครับ ต่อไปเป็นด้านเภสัชจลนศาสตร์นะครับ โดยการสูดเนี่ยจะมีที่การ absorb การดูดซึมนะครับ การสูดจะมี Tmax หรือเวลาการสูดสูงสุด ได้ขนาดยาสูงสุดนะเวลาเท่าไหร่ก็คือ 0.5 ชั่วโมงนะครับ หรือครึ่งชั่วโมงนั่นเองครับ การรับประทานจะอยู่ที่ 3 ชั่วโมงนะครับ การกระจายนะครับ การสูดจะอยู่ที่ 3.4 ลิตร per กิโลกรัมนะครับ แล้วก็การ เมตาบอลิซึมหรือการเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดที่ CYP ต่างๆนะครับ เช่น CYP2C9 CYP2C19 และ CYP3A4 เป็นหลักนะครับ ส่วนการกำจัดออกนะครับ การสูดจะมี half-life หรือการกำจัดครึ่งชีวิตออกอยู่ที่ 31 ชั่วโมงนะครับ การรับประทานจะอยู่ที่ 2-5 วันนะครับ ส่วนการขับออกหลักๆ จะขับออกทางปัสสาวะร้อยละ 65 ครับ ด้านต่อไปจะเป็นการศึกษาการรีวิวการศึกษาต่างๆนะครับ ว่ากัญชาเนี่ยมีฤทธิ์ยังไงได้บ้าง โดยการศึกษาแรกนะครับเป็น Cannabis Based Medicine for Chronic Neuropathic Pain ก็คือการใช้กัญชาเนี่ยรักษา neuropathic pain จะเป็นยังไงได้บ้างครับ เชิญดูกันได้เลยครับ ก็คือการศึกษาส่วนใหญ่จะเป็นการใช้ 2.7 มิลลิกรัม THC กับ 2.5 มิลลิกรัม CBD นะครับ route ในการให้คือ oral mucosal spray นะครับ หรือจะเป็น THC แคปซูล 1.25 3.9 5.58 มิลลิกรัมต่อวันนะครับ ซึ่งจะเปรียบเทียบกับยาหลอกระยะเวลาการศึกษาคือ 2-26 สัปดาห์ครับ ซึ่งการศึกษาพบว่านะครับในเอาคำที่วัดครั้งแรกก็คือ ระดับความปวดค่าเฉลี่ยความรุนแรงของความปวดนะครับ ซึ่งพบว่านะครับสามารถลดความปวดได้ การใช้แคนนาบิสเนี่ยสามารถลดความปวดได้ 0.35 คะแนนนะครับ โดยเฉลี่ยเมื่อเทียบกับยาหลอกอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นปัญหาด้านการนอนหลับ ซึ่งจะวัดเป็นการใช้แคนนาบินอยด์เนี่ยสามารถลดปัญหาการนอนหลับได้ 0.47 เมื่อเทียบกับ placebo อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติหรือยาหลอกนั่นเองครับ ต่อไปนะครับเป็นด้าน psychological distress หรือความเครียดต่างๆ ความกังวล ความแบบ สับสนมึนงงอะไรอย่างนี้นะครับ คือจะพบว่าการใช้แคนนาบินอยด์เนี่ยสามารถลดความกังวลได้ถึง 3.2 นะครับเมื่อเทียบกับยาหลอกอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติครับ ต่อไปนี่นะครับเป็นปัจจัยหลักๆเลยคือการใช้แคนนาบินอยด์เนี่ยหรือ THC หรือ CBD ต่างๆเนี่ยครับใช้ในผู้ป่วยที่ใช้เคมีบำบัดที่เกิดอาการคลื่นไส้และอาเจียนนะครับ โดยจะเป็น systematic review เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือเป็นการเปรียบเทียบ THC คือ nabilone และ dronabinol นะครับ เปรียบเทียบกับ Active Control เป็นยาแก้อาเจียน หรือยาแก้ มึนหัวต่างๆนะครับ คือ metoclopramide domperidone และต่างๆนะครับ ซึ่งผลการวิจัยพบว่านะครับ การใช้แคนนาบินอยด์เนี่ยมีประสิทธิภาพในการลดอาการคลื่นไส้อาเจียนในผู้ป่วย ที่ได้รับยาเคมีบำบัดได้ดีกว่า Active Control อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติครับ ก็คือนะครับ เช่นเนี่ยในกรอบแดงๆนะครับ คือ Complete Control Nausea Active ก็คือการที่จะควบคุมการปวด เวียนศีรษะได้นะครับ พบว่ามี 1. Relative risk เป็น 1.38 นะครับ โดยค่า confidence interval ก็จะไม่ค่อม1นั่นเองครับ ต่อไปเป็นด้านความปลอดภัยนะครับ อ้าว ก็ใช้กันมาแล้วความปลอดภัยจะเป็นยังไง รับชมกันได้เลยครับ สำหรับการศึกษานะครับ จะศึกษาเป็น systematic review เช่นกันครับ พบว่านะครับจากการศึกษาการใช้ แคนนาบินอยด์ต่างๆเนี่ยทั้ง THC CBD ที่ขนาดต่างกัน แล้วก็มีตัวยาที่ต่างกันแต่จะอยู่ในกลุ่มเช่น THC และ CBD เหมือนกันนั่นเองครับ พบว่านะครับผลข้างเคียงทาง CNS คือเกิดอาการเดินเซ สับสน มึนงง เวียนศีรษะ เพ้อฝันได้นะครับ ซึ่งจากการศึกษานะครับ การใช้แคนนาบินอยด์ สามารถเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดอาการด้าน CNS ได้อย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ เมื่อเทียบกับยาหลอกครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการวัดผลด้าน GI หรือระบบทางเดินอาหารนะครับ ซึ่งจะพบคือปวดท้อง เบื่ออาหาร อุจจาระไม่ออก ปากแห้งนะครับ โดยจะพบว่าการใช้แคนนาบินอยด์เนี่ย สามารถ เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดอาการที่กล่าวมาข้างต้น คือด้าน ทางเดินอาหารเนี่ยนะครับ ได้อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเมื่อเทียบกับยาหลอกนะครับ และด้านต่อไปนะครับ เป็นด้าน psychological นะครับ หรือด้านระบบประสาท การแบบกังวล อารมณ์ไม่ดี เคลิ้มสุข อย่างนี้นะครับ หรือการติดบ้างนั่นเองครับ พบว่านะครับการใช้แคนนาบินอยด์เนี่ยสามารถเพิ่มอาการเหล่านี้ได้อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเมื่อเทียบกับยาหลอกนั่นเองครับ ก็คือแตกต่างจากยาหลอกนั่นเองครับ ส่วนนี้นะครับจะเป็นการรีวิวรวมๆว่าการใช้TCS ขนาด 10-15 มิลลิกรัมเนี่ยพบอาการไม่พึงประสงค์อย่างไรได้บ้าง ซึ่งการพบบ่อยก็จะเป็นปากแห้ง เดินเซ เวียนศีรษะอย่างนี้นะครับ ซึ่งพบได้น้อยก็คือการมีความดันต่ำ ท้องเสียนะครับ เป็นต้นครับ ก็มาถึงการสุดท้ายแล้วครับ การใช้กัญชาเนี่ยควรให้อยู่ใน การปรึกษาของแพทย์นะครับ เพราะว่าการกำหนดขนาดของกัญชาเนี่ยยังไม่ได้แพร่หลายเท่าไหร่นะครับ จึงเป็นการเริ่ม titrate dose ตั้งแต่ เริ่มแรกเป็นโดสเล็กๆ จนถึงโดสสูงๆนะครับ แล้วก็ดูว่าผู้ป่วยเนี่ยมีอาการ ทางจิตประสาทไหม เพราะว่าจะเป็นผลหลักก็คือ THC สามารถออกฤทธิ์รบกวนทางจิตประสาทได้ และดูว่าผู้ป่วยนะครับ มีโรคร่วมหรือไม่ เนื่องจากนะครับสามารถเกิด อัตรากิริยาระหว่างยาได้เยอะมากเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือเป็นผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดจากกัญชาได้ นะครับ โดยหลักๆเนี่ยผู้ป่วยก็แนะนำให้ถ้ามีโรคร่วมหรือโรคประจำตัวเนี่ยแนะนำให้ทานยาของโรงพยาบาลก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเลือกใช้ alternative medicine อย่างอื่น ดังนั้นนะครับ การเลือกใช้ alternative medicine อย่างอื่น เช่น กัญชาหรือการที่จะใช้ยาต่างๆเนี่ยควรปรึกษาแพทย์เภสัชกรเจ้าของไข้ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยและมีประสิทธิผลในการรักษาของผู้ป่วยนะครับ สำหรับการรายงานเกี่ยวกับ Alternative Medicine เรื่องกัญชาก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ หากใครมีข้อสงสัยข้อซักถามหรือข้อแลกเปลี่ยนกันสามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์และมาร่วมพูดคุยกันได้เลยครับขอบคุณครับ
โอเค ไหนเจ้าตัวที่ไปค้นคว้าข้อมูลมาตกลง เราแนะนำการใช้ได้ข้อสรุปบ้างไหมว่าตกลงกัญชาเราเอามาใช้ทำอะไรไงกันได้บ้าง
ที่เห็นหลักๆเลยก็ใช้แก้คลื่นไส้อาเจียนในผู้ป่วยที่ใช้ยาเคมีบำบัดที่ไม่ได้อยู่ที่ขนาดรุนแรงครับแบบเป็นขนาดเล็กน้อยถึงปานกลางครับ
โอเค
อันนี้จะใช้ได้ดี
มีอย่างอื่นไหมคลื่นไส้อาเจียนเนาะ
ใช่ครับเบื่ออาหารอย่างนี้ก็สามารถใช้ได้ครับ
นะครับ เวียน
แต่เรื่องการปวดอย่างเงี้ยคือเหมือน มีการศึกษาว่าให้ใช้ยาที่เป็นปัจจุบันก่อนถ้าใช้ตรงนั้นไม่ได้แล้วก็สามารถมาสวิตช์ใช้กัญชาได้ครับ
ก็มีตัวเสริมเอามาเป็น adjuvant นะครับเป็น
ใช่ครับ
ใช้เสริมเนาะ
ครับผม
แล้วเรื่องความปลอดภัยล่ะ เขา
ความปลอดภัย
ว่า
ด้านความปลอดภัย ถ้าเป็นอาการที่แบบห้ามใช้ของกัญชาเลยเนี่ยคือผู้ที่ป่วยที่เป็นมีอาการทางจิตประสาทนะครับเพราะว่ากัญชานี่ก็เป็นสารที่สามารถออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทได้ซึ่งจะทำให้ไม่ดีต่อโรคของที่ผู้ป่วยเป็นนะครับ
อืม อืม
ส่วนใหญ่ก็
นะครับ
เป็นเรื่องการจิตประสาทเป็นหลักครับ
ครับเนาะอันเนี้ยคืออยากให้ได้ไปเห็นเนาะเพราะตอนนี้กระแสเรื่องการใช้กัญชาค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็ มีกระแสในโซเชียลนะครับเราพูดกันถึงเรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะเนาะแต่ประเด็นคือการศึกษาจริงๆที่คิดว่าจะให้เอามาใช้อย่างตรงของข้อบ่งใช้เนี่ยมันอาจจะยังมีข้อจำกัดอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับรวมไปถึงกลุ่มคนไข้ที่จะเอามาใช้พวกนี้ จะต้องตรวจแล้วก็วิเคราะห์ประเมินข้อมูลกันอยู่ค่อนข้างเยอะหน่อยเนาะไม่ใช่ว่าอยู่อย่าหยุดมาเลือกใช้ได้เลยนะครับเพราะตอนนี้ บางคนอาจจะยังสับสนเนาะแล้วก็อาจจะยังเข้าใจผิดอยู่เรื่องการใช้กลุ่มพวกนี้นะครับหรือที่สำคัญคือพวกนี้ยังต้องถูกการควบคุมเนาะแล้วก็จะต้องถูกการประเมินที่เหมาะสมก่อนที่จะถูกเอามาเลือกใช้นะครับไม่ใช่ว่าเราสรรหาซื้อหามาใช้ได้ทันทีแล้วมันจะปลอดภัยอันนี้ก็ต้องคิดเยอะๆนะครับเนาะก็วันนี้ก็หวังว่าจะได้เป็นข้อมูลที่ไว้ให้ประชาชนท่านใดได้เห็นคลิปชุดนี้เนาะจะได้เข้าใจได้ถูกต้องเนาะเพราะว่าตอนนี้กระแสแรงจริงๆนะครับแล้วก็ในร้านยาเองก็ถึงขั้นมีคนเดินเข้ามาถามหาเลยนะว่าอยากจะมาซื้อกัญชาซึ่ง
โอ้
ยังไม่ได้ถูกกฎหมายขนาดนั้นนะครับแล้วก็ยังไม่ได้มี product ออกมาแบบเป็นการทำ commercial เนาะคือการออกมาขายแบบได้เต็มที่นะครับแล้วก็ การซื้อการขายทั้งหลายแหล่ตอนนี้ยังต้องถูกเฝ้าระวังจากหน่วยงานรัฐทั้งหลายแหล่นะครับเริ่มตั้งแต่เรื่องการปลูกเนาะถ้าได้เริ่มเห็นนะครับเขาก็มีรัฐ ต้องเป็นเข้าไปควบคุมเนาะในแปลงที่จะปลูกเขาต้องถึงขั้นแบบเหมือนนับต้นเลยนะว่าปลูกไปกี่ต้น
โอ้ใช่ครับใช่ครับ
มันจะต้องนั่นแล้วพื้นที่จะต้องเป็นตรงไหนใครจะต้องเป็นคนขอนะครับปลูกเสร็จแล้วจะไปขายให้ใครอะไรเงี้ยนะครับถูกตามได้ทุกๆอันเนาะคือตอนนี้บางคนยังคิดว่ามันคือแบบฟรีแล้วนะครับเป็น free trade เป็นฟรีนะ ผิดไปนิดนึงเนาะอันนี้ก็เลยเห็นน้องทำประเด็นพวกนี้ก็อยากจะย้ำประมาณพวกนี้เอาไว้นะครับ โอเคนะครับก็หวังว่าข้อมูลชุดนี้น่าจะพอเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับแล้วก็เดี๋ยวคอยติดตามชมที่เพจต่อเรื่อยๆนะครับคงจะมีข้อมูลเหล่านี้มาให้ทุกๆท่านได้ทราบเช่นเดียวกันนะครับใครอยากให้ทำเรื่องอะไรยังไงมาก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็แจ้งเข้ามาได้นะครับเราจะได้หาข้อมูลเหล่านี้มาให้ทุกๆท่านในข่าวต่อๆไปเนาะโอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ชีวิตคนเราเกิดมา ย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลง คงไม่มีใครที่จะแข็งแรงอยู่ได้ทุกเวลา หากว่าคุณคือหนึ่งคน ที่จำเป็นจะต้องใช้ยา สอบถามที่เราดีกว่า แล้วคุณจะปลอดภัยแน่นอนว่าทุกคนคงต้องการอยู่บนโลกไปนานแสนนานการใช้ยาคือสิ่งสำคัญมาหาเราได้ทุกวันมาถามเราได้ทุกวันให้เราได้เดินไปด้วยกันอยากรู้เรื่องยา ถามหาเภสัชกร